อี พี หนึ่งร้อยสามสิบห้า ในขณะนี้เมื่อเผชิญหน้ากับคำถามของเซียวชูหรันแม่ยาย มารันก็พูดอย่างโกรธโกรธไม่ว่าจะยังไงเลือดที่ไหลอยู่ในตัวลูกก็เป็นของตระกูลเซียว นอกจากนี้คุณย่าของลูกได้ขอโทษแม่แล้วและเธอบอกว่าละลืนไปชั่วขณะเพราะถูกเซียวไห่หลงยุยงจนทำให้เธอโกรธและตอนนี้ก็ลงโทษเซียวไห่หลงอย่างหนักแล้วลูกยังไม่พอใจอะไรอีกเซียวชูหรันพูดด้วยความโกรธว่าถึงแม้ว่าจะขอโทษแล้วยังไงล่ะคนอย่างคุณย่าฉันเข้าใจเธอที่สุดแล้วถึงแม้ว่าเธอจะขอโทษก็ไม่จริงใจแน่นอนเธอเพียงแค่หวังจะให้ฉันกลับไปเพื่อช่วยเธอทำโครงการร่วมธุรกิจกับที่เห่ากรุ๊ปเท่านั้นมาหลันรีบเกลี้ยกล่อมลูกอย่าคิดว่าคุณย่าจะร้ายขนาดนั้นเราทั้งหมดก็คือครอบครัวเดียวกันจะมีความบาดหมางยาวนานไปทำไมฉันกับตระกูลเซียวไม่ใช่ครอบครัวเดียวกันเซียวชูหรันพูดด้วยความโกรธและฉันก็ไม่สามารถกลับไปทำงานที่บริษัทเซียวชื่อได้อีกลูกพูดอย่างนี้ได้ยังไงมาหลันพูดอย่างไม่พอใจคุณย่าของลูกรู้ถึงความผิดพลาดหรือว่าลูกต้องการให้ผู้อาวุโสแบกหน้ามาขอโทษลูกด้วยตัวเองเหรอมาหลันกล่าวอีกครั้งว่าเพื่อแสดงความจริงใจคุณย่าได้ให้สร้อยคอองคำหนึ่งเส้นกับกำไลหยกอีกสองวงกับแม่แม่แค่บอกว่าตรงๆว่าแม่อยากได้เครื่องประดับที่คุณย่าให้ก็แค่นั้นด้วยความโกรธเมื่อเซียวชูรันพูดจบก็ไม่สนใจมาหลันอีกต่อไปหันหลังเดินกลับเข้าไปที่ห้องนอนทันทีเย่เฉินก็รีบตามไปทันทีมาหลันพูดอย่างโกรธโกรธในห้องนั่งเล่นคุณดูลูกสาวคุณสิโดยไม่คาดคิดเซียวฉางควรก็ไม่สนใจเธอหันหลังเดินจากไปในห้องนอนเซียวชูรันยังคงโกรธและบ่นกับเย่เฉินว่าฉันไม่คิดเลยว่าตระกูลเซียวจะใช้เครื่องประดับเพื่อซื้อแม่ของฉันก็เพราะพวกเขารู้ว่าแม่ฉันเห็นเงินก็ตาโตแม่นี่ช่างกระไรตระกูลเซียวให้เครื่องประดับไม่กี่ชิ้นพูดดีๆไม่กี่คำเธอก็เลิกเลือนละและลืมไปเลยว่าก่อนหน้านั้นพวกเขาดูหมิ่นเธอยังไงบ้างแม้ว่าในใจเย่เฉินจะรู้สึกไม่ดีแต่เขาก็ไม่ได้พูดเรื่องแย่ๆของแม่ยายเขาทำได้เพียงแค่พูดเกลี้ยกล่อมตอนที่พวกเราตัดขาดจากตระกูลเซียวตอนนั้นแม่คุณไม่อยู่ด้วยเธอจึงไม่รู้ว่าตระกูลเซียวใช้วิธีเลวซ้ำตามช้าอย่างไงเซียวชูหรันกล่าวว่ายังไงเธอก็จะให้ฉันกลับไปทำงานที่ตระกูลเซียวอีกเย่เฉินกล่าวว่าคุณพิจารณาเองไม่ว่าคุณจะตัดสินใจยังไงผมก็จะสนับสนุนคุณทั้งนั้นเซียวชูหรันพยักหน้ากล่าวอย่างหนักแน่นว่าฉันอยากจะทำธุรกิจเองเย่เฉินยิ้มบางๆผมก็คิดเช่นนี้เหมือนกันหากคุณตั้งใจทำคุณต้องประสบผลสำเร็จแน่นอนขณะที่พูดเย่เฉินคิดอยู่ในใจตัวเองจะหาเวลาเชิญฉินกางของตระกูลฉินเฉินจือข่ายของโรงแรมป่ายจินห้านกงท่านหงห้าที่คุมซอยซ่งหวันถิงของตระกูลซ่งหวังเจิ้นกางของตระกูลหวังพวกเขาทั้งหมดออกมาทานข้าวพร้อมกันเพื่อฝากฝังให้พวกเขาช่วยสนับสนุนธุรกิจของภรรยาเขาขณะที่กำลังคิดเรื่องนี้ทันใดนั้นเย่เฉินก็ได้รับโทรศัพท์จากซ่งหวันถิงเธอกล่าวอย่างเคารพว่าอาจารย์เย่ฉันซ่งหวันถิงไม่ทราบว่าคุณยุ่งอยู่ไหมเย่เฉินกล่าวด้วยน้ำเสียงเรียบๆว่าไม่ยุ่งคุณซ่งมีธุระอะไรพูดมาได้เลยครับซ่งหวันถิงกล่าวว่าอาจารย์เย่ช่วงนี้คุณปู่ป่วยแต่ไม่สามารถเช็คได้ว่าเป็นโรคอะไรไม่ทราบว่าคุณมีเวลาว่างมาดูอาการป่วยของคุณปู่ที่บ้านได้ไหมซ่งหวันถิงกล่าวต่อไปว่าคุณวางใจได้เรื่องค่ารักษาเราจะตอบแทนอย่างงามเย่เฉินคิดซ่งหวันถิงเป็นถึงลูกสาวของตระกูลสูงในเมืองจิน หลิง เธอสามารถช่วยสนับสนุนธุรกิจของภรรยาในอนาคตได้ ก็เลยตอบตกลงแล้วกล่าวว่างั้นก็เป็นคืนนี้ก็แล้วกันซ่งวันถิงพูดอย่างซาบซึ้งทันทีว่า ดีค่ะ คืนนี้ฉันไปรับคุณนะคะ ได้ครับ หลังจากวางสายจากซ่งวันถิง เย่เฉินก็พูดกับเซียวชูหรัน ว่าคืนนี้มีเพื่อนคนหนึ่งต้องการพบผม ผมไม่กินข้าวที่บ้านนะครับ เซียวชูหรันพยักหน้า และก็ไม่ได้ถามอะไร บอกเพียงว่า คุณอยู่ข้างนอกอย่าช่วยคนอื่นดูฮวงจุ้ย ถ้าหากคนอื่นมองว่าคุณเป็นผู้ต้มตุ๋น มันจะทำให้เดือดร้อนได้ เย่เฉินยิ้มบางๆ แล้วกล่าวว่าวางใจได้ ผมรู้ว่าควรจะทำอย่างไร อี พี หนึ่งร้อยสามสิบหก กลางคืนซ่งวันถิงขับรถมาที่ชุมชนเพื่อรับเย่เฉินด้วย ตนเอง เมื่อเห็นเย่เฉิน เธอก็ยกมือขึ้นด้วยความเคารพ และกล่าวว่า อาจารย์เย่ ฉันสร้างความลำบากให้คุณแล้ว เย่เฉินยิ้มบางๆ คุณซ่งไม่ต้องเกรงใจขนาดนั้น เมื่อพูดจบ เขาเห็นเธอสวมสร้อยข้อมือเพชรที่ข้อมือ จึงถามอย่างสงสัยว่าสร้อยข้อมือที่ทำหายเมื่อครั้งนั้น ก็คือเส้นนี้ใช่ไหมซ่งวันถิงพยักหน้าอย่างรีบร้อน และกล่าวว่า ใช่ คือเส้นนี้เองค่ะ เป็นของที่แม่ทิ้งไว้ให้ฉัน ก่อนท่านจะเสียชีวิตสำหรับฉันแล้วมันสำคัญพอๆกับชีวิตฉันต้องขอบคุณอาจารย์เย่มิฉะนั้น ฉันอาจจะไม่ได้มันกลับคืนมาตลอดไป เย่เฉินยิ้ม และกล่าวว่า คุณกับมันยังมีวาสนาต่อกัน ถึง แม้ว่า ผมไม่ช่วย เมื่อเวลาผ่านไปสักพัก มันก็จะวกกลับมาในมือ คุณอีกครั้งซ่งวันถิงรู้ว่าที่เย่เฉินพูดแบบนี้ คือถ่อมตน ก็รีบพูดขึ้นมา อาจารย์เย่ คนที่มีความสามารถอย่างคุณนั้นหายาก และยังเป็นคนถ่อมตัวเช่นนี้ ก็ยิ่งหายากเข้าไปอีก เย่เฉินกล่าวด้วยรอยยิ้มคุณซ่ง ไม่ต้องพูดประจบผมแล้ว พวกเรารีบไปกันเถอะซ่งวันถิงรีบพยักหน้า และกล่าวว่าอาจารย์เย่ เชิญขึ้น รถค่ะ เมื่อขึ้นไปนั่งบนรถโรลส์รอยซ์ของซ่งวันถิงแล้ว คนขับก็ออกรถอย่างรวดเร็ว เพื่อไปยังคฤหาสน์ของตระกูลซ่งในเมืองจิน หลิงนี่คือวิลล่าสไตล์จีนทั่วไปที่มีรูปทรงที่สวยงามใหญ่โต และยังมีสวนเจ็ดชั้น ซึ่งแสดงให้เห็นถึงความงามแบบโบราณที่คลาสสิก แสดงถึงรสนิยมที่หรูหราของเจ้าของยิ่งไปกว่านั้นคฤหาสน์แห่งนี้มีพื้นที่ขนาดใหญ่มาก และถ้าใครสามารถเป็นเจ้าของที่ดินผืนใหญ่ในเมืองจินหลิง แสดงให้เห็นได้ว่าตระกูลซ่งมีความมั่งคั่งแค่ไหนภายใต้การนำของซ่งวันถิง เย่เฉินมาถึงลานหลักทันทีที่เดินเข้าประตู เขาเห็นชายหนุ่มในชุดสูทและรองเท้า หนัง เดินมาที่นี่พร้อมกับชายชราและหญิงสาว น้องสาวคนนี้คือชายหนุ่มรูปงามมองไปที่เย่เฉินอย่างสงสัย นี่คืออาจารย์เย่สีหน้าของซ่งวันถิง ดูไม่สบายใจเล็กน้อย แต่เธอก็ยังคงเก็บอารมณ์แล้วแนะนำว่านี่คือซ่งหลงวิพี่ชายฉันลูกพี่ลูกน้อง สวัสดีครับเย่เฉินพยักหน้า อาจารย์เย่ชายหนุ่มกวาดอามงเย่เฉินตั้งแต่หัวจรดเท้า แล้วกล่าวอย่างประชดประชันว่าน้องสาว คุณเชิญอาจารย์ที่อายุน้อยกว่า ผมมาดูอาการคุณปู่ มันไม่ใช่เล่นขายของนะ เย่เฉินฟังแล้ว หัวใจของเขากระตุกเล็กน้อย ระหว่างทางที่มาซ่งวันถึงได้บอกว่า ตอนนี้คุณท่านซ่งกำลังจะตาย ชีวิตเหมือนแขวนอยู่บนเส้นด้าย ลูกหลานในตระกูลทุกคน ต่างก็หาหมอผู้วิเศษจากทั่ว ที่แปดเซียนข้ามทะเล ในช่วงเวลานี้พวกเขาได้เชิญหมอที่มีชื่อเสียงมานับไม่ถ้วน เพื่อหวังที่จะรักษาคุณท่านซ่งให้หายดี เพื่อใน อนาคตเวลาที่แบ่งทรัพย์สินกัน ตนเองจะได้รับส่วนแบ่งมากขึ้น กว่าเดิม โดยเฉพาะซ่งหวันถิงกับพี่ชายเธอ ลูกพี่ลูกน้องซ่งหลงวี่ แต่น่าเสียดาย หมอที่มีชื่อเสียงเหล่านี้ทั้งหมดก็ต้องกลับไปด้วย ความล้มเหลวซ่งหลงวี่คนนี้ดูเหมือนจะเป็นศัตรูกับซ่งหวันถิงเล็กน้อย ดังนั้นสายตาของเขาที่มองตนเอง เต็มไปด้วยความไม่พอใจ ตอนนี้ซ่งหวันถิงกล่าวว่า พี่ชาย อาจารย์เย่เป็นคนที่เก่ง มาก ก่อนหน้านั้นที่ฉันดวงตกก็ได้ท่านอาจารย์ช่วยแก้เคล็ดเสริม ดวงจนดีขึ้น สามารถบอกได้เลยว่า เป็นผู้ยังรู้ซ่งหลงวี่กล่าว ด้วยความดูหมิ่นว่าน้องสาวการรักษาคุณปู่คนที่ต้องการคือหมอเทวดา ไม่ใช่อาจารย์ดูหงจุ้ยที่เอาเรื่องผีสางเทวดามาลงใจ คนคุณรู้หรือไม่